สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn นะครับนะ ตัวในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงขั้นตอนและวิธีการที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเข้าต่อสู้กับ Blackmoor ได้นะ ซึ่งจะถามว่าทำไมเราจะต้องไปต่อสู้กับ Blackmoor คำตอบนั่นก็คือ มันจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะได้รับไอเทมที่ชื่อว่า Shade of Fire ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่จะลดค่า RT ให้คุณ 7 หน่วย แล้วก็เพิ่ม stat ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ Shade of Fire เนี่ยจะ drop จาก Blackmoor แบบ 100%นะครับนะ แต่ผู้เล่นนั้นจะสามารถครอบครองได้เพียงแค่ชิ้นเดียวภายในเกมนะครับ แล้วก็ในด่านที่คุณได้สู้กับ Blackmoor นั้น มันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับอุปกรณ์สวมใส่ในซีรีส์ Ogre ซึ่งจะมีอยู่ 4 ชิ้น นั่นก็คือ Ogre Blade Ogre Shield Ogre Helm และ Ogre Armor ซึ่ง Ogre Blade นั้นจะมีความสามารถที่จะช่วงชิงร่างกายของศัตรูมาใช้งานได้นะครับนะ โดยการสลับวิญญาณกัน โดยอุปกรณ์สวมใส่ Ogre เนี่ย มันจะ drop จากพวก Lich King และ Lich Queen นะครับนะ มันจะยืนอยู่หลัง Blackmoor นั่นแหละ 2 ตัวนั้นนะโดยโอกาสการ drop ของ Ogre Blade เนี่ย จะอยู่ประมาณที่ 50%ส่วน 3 ชิ้นที่เหลือจะ drop ยากกว่า Ogre Blade 10 เท่า และหากคุณนั้นสวมใส่อุปกรณ์ในซีรีส์ Ogre ครบ 3 ชิ้นเมื่อไหร่ มันจะทำให้ตัวละครที่สวมใส่อุปกรณ์นั้น มีค่าพลังโจมตีและค่าป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 1.2 เท่า เอาล่ะ เรามาพูดถึงวิธีการที่จะทำให้เราได้เจอกับ Blackmoor กันดีกว่า ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้คุณนั้นเอาชนะนายเบ็ดในด่านที่ชื่อว่า c o r i c a Fortress ที่อยู่ในบทที่ 1 นะครับ ใครที่ข้ามตรงนี้ไป ให้คุณนั้นย้อนกลับมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ห้ามใช้ระบบข้ามเวลา และเมื่อคุณนั้นเล่นมาถึงบทที่ 4 ให้คุณเดินทางไปที่ Dungeon Palace of the Dead คุณก็จะเจอกับนายเบ็ดในชั้นที่ 5 หลังจากที่คุณนั้นเอาชนะเขาได้ เขาก็จะใช้ไอเทม Ring of the Dead โชว์คุณไปหนึ่งรอบ แต่ถ้าว่าจะมีบางคนที่ไปในชั้นที่ 5 แล้วไม่เจอกับนายเบ็ด สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าคุณนั้นเล่นสาย Chaotic หรือว่าสาย C แล้วก็ดันไปเปิด quest ของกีซิด้านายเบ็ดมันก็เลยไปคุยกับกีซิด้าอยู่นั่นแหละ ไม่ว่างไปที่ชั้นที่ 5 ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณนั้นเปิด quest ของกีซิด้าเอาไว้ก็เล่นให้จบด้วยนะครับนะ ในระหว่างทางที่คุณเดินทางไปสู่ชั้นที่ 100 เนี่ย ในชั้นที่ 64 มันจะมีศัตรูที่ drop ขวานเทพลมที่ชื่อว่าโบเรียส ซึ่งเป็นหนึ่งไอเทมที่จำเป็นในการเจอกับ Blackmoor โดยรายละเอียดการ drop ขวานโบเรียสเนี่ย ผมจะใส่เอาไว้ที่ด้านล่างของคลิปก็แล้วกันนะ แล้วก็ในชั้นที่ 99 ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับดาบโนโตสและก็คอนยูลอส ซึ่งรายละเอียดก็จะเขียนไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ แต่ก็ขอเตือนว่าคุณนั้นก็ควรที่จะเก็บให้ได้ในรอบเดียว จะได้ไม่ต้องมาหลายรอบ และเมื่อเดินทางมาถึงชั้นที่ 100 ก็ให้ทำการสังหารนายเบ็ดซะ หลังจากที่สามารถกำจัดนายเบ็ดได้เรียบร้อยแล้ว ให้คุณนั้นเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ จนสามารถเอาชนะโดการัวและทำการจบเกมได้ โดยที่ห้ามใช้ระบบการข้ามเวลาเป็นอันขาด จากนั้นให้คุณทำการเล่นโคด้า1ซึ่งเงื่อนไขที่จะเริ่มโคด้า1ก็คือคุณจะต้องเล่นเกมจบเนื้อเรื่องหลัก มีกิลดาร์ดและก็แคนโนบัสในปาร์ตี้ อ่าน Warren Report ที่ชื่อว่า The Songstress of Omish และเดินทางไปที่พอร์ตโอมิช จากนั้นให้คุณทำการเล่นโคด้า1เจ้าหญิงแห่งเสียงเพลงให้จบ ก็จะเป็นการปลดล็อก dungeon ใหม่ที่ชื่อว่าซานบอนซ่า ให้คุณเดินทางไปที่ dungeon ซานบอนซ่า ซึ่ง dungeon ซานบอนซ่าเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนั่นก็คือ Law of Town Eternal ซึ่งมี 13 ด่าน และก็ Floating Rune เมื่อคุณเล่นซานบอนซ่ามาแล้ว 13 ด่าน คุณก็จะเข้าสู่ Floating Rune ในชั้นที่ 1 ซึ่งในชั้นที่ 1 นี้แหละ จะมีโอกาสที่จะ drop หอกที่ชื่อว่าเซฟิรอส ให้คุณนั้นนำหอกเล่มนี้มาครอบครองให้ได้ ซึ่งรายละเอียดก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม หลังจากนั้นให้คุณทำการเริ่มโคด้า2โดยการที่อ่าน Warren Report ที่ชื่อว่า King of Brigantes และเดินทางไปที่ราชนครฮาม ซึ่งเงื่อนไขที่จะเริ่มโคด้า2ได้ก็คือ คุณนั้นจะต้องมีเมอร์ดิน กิลดาร์ดและก็แคโนบัสในปาร์ตี้ และก็ต้องจบโคด้า1ก่อนนะครับ เมื่อทำการเริ่มต้นโคด้า2ก็จะมีเหตุการณ์ที่เพื่อนพ้องชาวเซโนเบียกับเดนิมได้คุยกันที่เมืองฮาม หลังจากที่จบเหตุการณ์แล้วก็ให้คุณเดินทางไปที่ dungeon Palace of the Dead ชั้นที่ 100 และเมื่อคุณเข้าสู่ Palace of the Dead ชั้นที่ 100 ในช่วงโคด้าที่ 2 โดยที่คุณนั้นมีอาวุธของเทพลมทั้ง 4 อยู่ในการครอบครองนั่นก็คือดาบโนโทส คอนยูรัส ขวานโบเรียส และหอกซิฟิลอส คุณก็จะสามารถเข้าไปต่อสู้กับ Blackmoor ได้ในชั้นที่ 100 นี้นะครับนะ และสำหรับใครที่มาชั้นที่ 100 ในโคด้า2 แล้วไม่เจอ Blackmoor มันก็มีอยู่หลายสาเหตุเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่นั่นก็คือคุณไม่ได้กำจัดนายเบ็ดในชั้นที่ 100 ช่วงบทที่ 4 นั่นเองนะ และหลายคนก็สงสัยว่าก็กำจัดไปแล้วนี่นะ แต่ก็ไม่เจออยู่ดี สาเหตุก็เป็นเพราะว่าคุณนั้นไปกำจัดนายเบ็ดในบทที่ 4 แล้วก็ใช้ระบบข้ามเวลาข้ามไปยังช่วงโคด้าเลย ซึ่งการทำแบบนี้มันจะทำให้การบันทึกที่ว่าคุณกำจัดนายเบ็ดไปแล้วหายไปนะครับ และถ้าใครต้องการที่จะไปเจอ Blackmoor อีกรอบ ก็ให้คุณนั้นทำการโหลด Anchor Point ที่อยู่ด้านหน้าโคด้า2อีกรอบหนึ่ง และทำการเริ่มต้นโคด้า2จากนั้นก็ลง dungeon Palace of Radiance ชั้นที่ 100 อีกรอบ คุณก็จะเจอ Blackmoor ได้นะครับ ซึ่งระบบการยึดร่างและก็ Change of Fire เนี่ย มันจะไปใช้ต่อยอดทำอะไรได้ต่ออีกไหม ในส่วนนั้นผมจะมาอธิบายในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ไปละ บ๊ายบาย